You're listening to SADXChannel Podcast.
สวัสดีครับ และนี่คือรายการพอดแคสต์สุขภาพดีชีวิตดีสร้างได้ พื้นที่แบ่งปันความรู้สำหรับคนรักสุขภาพทุกท่าน ในโลกที่เต็มไปด้วยข้อมูลข่าวสาร ผู้คนต่างตามหาคำตอบสำหรับคำถามที่ดูเรียบง่ายที่สุด แต่กลับเป็นที่ถกเถียงกันมาอย่างยาวนาน คำถามที่ว่า ไข่ อาหารสามัญประจำครัวเรือนของเรานี้ กินทุกวันอันตรายจริงไหม เราเคยถูกสอนมาว่าให้กินไข่แค่สัปดาห์ละ 2-3 ฟอง เพราะกลัวคอเลสเตอรอล แต่ความเชื่อนี้ยังเป็นความจริงอยู่หรือเปล่า แล้วไข่ที่เราเคยกังวลมีประโยชน์ที่ซ่อนอยู่มากมายขนาดไหน วันนี้ผมจะชวนทุกท่านมาปลดล็อกความเข้าใจผิดที่ฝังใจเรามาตลอดชีวิต พร้อมกับนำเสนอความรู้และข้อเท็จจริงล่าสุดจากวงการแพทย์และงานวิจัยระดับโลก เพื่อให้ท่านสามารถเลือกกินไข่ได้อย่างชาญฉลาด และปลอดภัยต่อสุขภาพในระยะยาว ไม่ว่าท่านจะเป็นวัยทำงานที่กำลังสร้างเนื้อสร้างตัว หรือผู้ใหญ่ที่กำลังก้าวเข้าสู่วัยเกษียณ นี่คือตอนที่ท่านไม่ควรพลาดครับ 1. ย้อนรอยความเชื่อ ทำไมไข่ถึงถูกตราหน้าว่าเป็นผู้ร้าย เรามาเริ่มต้นกันที่เรื่องราวในอดีตครับ ในช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมา แพทย์และนักโภชนาการทั่วโลกได้แนะนำให้ผู้คนจำกัดการบริโภคไข่ เพราะในไข่แดงมีปริมาณคอเลสเตอรอลสูง ซึ่งเป็นความเชื่อว่าการกินคอเลสเตอรอลจากอาหารมากเกินไป จะทำให้ระดับคอเลสเตอรอลในเลือดสูงขึ้นตามไปด้วย และเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคหัวใจและหลอดเลือด คำแนะนำในสมัยก่อนจึงจำกัดการบริโภคคอเลสเตอรอลไม่เกิน 300 มิลลิกรัมต่อวัน ซึ่งไข่1ฟองก็มีคอเลสเตอรอลเกือบ 200 มิลลิกรัมแล้ว ทำให้หลายคนเลือกที่จะกินไข่น้อยลง หรือกินแต่ไข่ขาวเท่านั้น ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเสียดาย เพราะเป็นการปฏิเสธแหล่งอาหารที่มีประโยชน์มหาศาลไปอย่างน่าเสียดายครับ 2. เมื่อวิทยาศาสตร์นำทาง คอเลสเตอรอลในไข่ไม่ได้อันตรายอย่างที่คิด แต่เมื่อเวลาผ่านไป ผลการวิจัยใหม่ๆ ก็ได้เปิดเผยความจริงที่น่าตกใจ นั่นคือร่างกายของเราสามารถสร้างคอเลสเตอรอลเองได้จากตับ ซึ่งเป็นส่วนใหญ่ของคอเลสเตอรอลในร่างกาย และคอเลสเตอรอลจากอาหารที่เรากินเข้าไป มีผลต่อระดับคอเลสเตอรอลในเลือดน้อยกว่าที่เคยเชื่อกันมาก ปัจจัยหลักที่ส่งผลให้ไขมันในเลือดสูง และเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคหัวใจและหลอดเลือดจริง ๆ แล้ว คือไขมันอิ่มตัวและไขมันทรานส์ที่มักพบในอาหารแปรรูปของทอดและเนื้อสัตว์ติดมันครับ สมาคมโรคหัวใจแห่งสหรัฐอเมริกา AHA ก็มีการปรับเปลี่ยนคำแนะนำให้ทันสมัยขึ้น โดยระบุว่าไข่สามารถเป็นส่วนหนึ่งของอาหารเพื่อสุขภาพได้ และไม่ได้จำกัดการบริโภคคอเลสเตอรอลจากอาหารเหมือนในอดีต ดังนั้นสำหรับคนทั่วไปที่สุขภาพแข็งแรงดี ไม่ได้มีโรคประจำตัว การกินไข่วันละ1ฟอง จึงไม่ได้ส่งผลเสียต่อสุขภาพครับ และบางการวิจัยยังพบว่าการกินไข่เป็นประจำอาจช่วยลดความเสี่ยงโรคหลอดเลือดสมองได้อีกด้วย นี่เป็นข่าวดีสำหรับคนที่รักการกินไข่ และกำลังมองหาแหล่งโปรตีนคุณภาพดีในราคาเข้าถึงง่ายครับ 3. ไข่มากกว่าโปรตีน ขุมทรัพย์สารอาหารเพื่อสุขภาพวัยเก๋า ไข่ไม่ได้มีแค่โปรตีนครับ แต่ยังอุดมไปด้วยสารอาหารที่สำคัญต่อสุขภาพของเราในระยะยาว โดยเฉพาะสำหรับวัยทำงานและผู้สูงอายุที่มักมีภาวะความเสื่อมของร่างกายตามธรรมชาติ โคลีน ไข่เป็นหนึ่งในแหล่งโคลีนที่ดีที่สุด โคลีนเป็นสารอาหารสำคัญที่ช่วยบำรุงสมองและระบบประสาท ช่วยในกระบวนการส่งกระแสประสาท มีส่วนช่วยในการทำงานด้านความจำ และอาจช่วยลดความเสี่ยงของโรคอัลไซเมอร์ และภาวะสมองเสื่อมได้อีกด้วยสำหรับผู้ที่ต้องการบำรุงสมองให้มีประสิทธิภาพอยู่เสมอ การบริโภคไข่จึงเป็นทางเลือกที่ยอดเยี่ยมครับ ลูทีนและซีแซนทีน สารต้านอนุมูลอิสระ 2 ชนิด พบมากในไข่แดง มันทำหน้าที่คล้ายแว่นกันแดดธรรมชาติ โดยช่วยกรองแสงสีน้ำเงินจากหน้าจอคอมพิวเตอร์ และโทรศัพท์มือถือ รวมถึงแสง UV จากดวงอาทิตย์ ซึ่งสารเหล่านี้จะช่วยปกป้องดวงตาของเราจากความเสื่อมตามวัย ลดความเสี่ยงของโรคจอประสาทเสื่อม และโรคต้อกระจกได้สำหรับคนที่ใช้สายตาหนักๆ หรือกำลังเข้าสู่วัยที่ดวงตาเริ่มมีปัญหา ไข่ถือเป็นอาหารบำรุงสายตาที่สำคัญมากครับ วิตามินและแร่ธาตุ ไข่ยังอุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุที่จำเป็นต่อร่างกายอีกมากมาย เช่น วิตามิน A วิตามิน B12 วิตามิน B6 และธาตุเหล็ก ซึ่งทั้งหมดนี้ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน บำรุงระบบประสาท และช่วยให้ร่างกายทำงานได้อย่างปกติในทุกวัน 4. ความจริงที่ต้องระวัง วิธีปรุงอาหารสำคัญกว่าปริมาณ แม้ว่าการกินไข่จะไม่ได้อันตรายอย่างที่คิด แต่สิ่งที่เราต้องระวังมากกว่าคือวิธีการปรุงครับ การทอดไข่ด้วยน้ำมันที่อุณหภูมิสูง หรือการใช้ไขมันอิ่มตัว และไขมันทรานส์จะเป็นตัวการหลักที่ทำให้ระดับไขมันไม่ดีในเลือดสูงขึ้น ซึ่งเป็นปัจจัยเสี่ยงสำคัญของโรคหัวใจและหลอดเลือด ดังนั้นแทนที่จะกลัวไข่ เราควรหันมาสนใจวิธีการปรุงอาหารให้ถูกวิธีมากขึ้นครับ ทางเลือกที่ดีต่อสุขภาพ การเลือกเมนูไข่ต้ม ไข่นึ่ง ไข่ตุ๋น หรือแม้แต่ไข่ดาวที่ทอดในกระทะเทฟลอนโดยใช้น้ำมันมะกอกเพียงเล็กน้อย จะช่วยให้เราได้ประโยชน์จากไข่อย่างเต็มที่ โดยไม่ต้องกังวลเรื่องไขมันที่ไม่จำเป็นครับ ความแตกต่างของแต่ละบุคคล อย่าลืมว่าร่างกายของแต่ละคนไม่เหมือนกัน การตอบสนองต่ออาหารก็ต่างกันไป หากท่านมีโรคประจำตัว เช่น โรคเบาหวาน หรือมีภาวะไขมันในเลือดสูงอยู่แล้ว ควรปรึกษาแพทย์หรือนักโภชนาการ เพื่อขอคำแนะนำที่เหมาะสมกับสุขภาพของท่านมากที่สุด ท่านผู้ฟังครับ วันนี้เราได้เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของพอดแคสต์แล้ว หวังว่าความรู้ที่เราได้แบ่งปันกันในวันนี้ จะช่วยให้ทุกท่านมองไข่ในมุมมองใหม่นะครับ การดูแลสุขภาพที่ดีไม่ได้เริ่มจากการปฏิเสธ แต่เริ่มจากทำความเข้าใจและเลือกสิ่งที่เหมาะสมกับตัวเอง ไข่ก็เหมือนกับอาหารอื่น ๆ ที่สามารถเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตเพื่อสุขภาพที่ดีได้ หากเรารู้จักเลือกปริมาณและวิธีการปรุงที่ถูกต้องครับ อย่าให้ความเชื่อเก่าๆมาจำกัดโอกาสในการมีสุขภาพที่ดีของเราเลยนะครับ ไข่ไม่ได้เป็นวายร้าย แต่เป็นแหล่งอาหารคุณภาพที่พร้อมจะมอบพลังงานและสารอาหารเพื่อขับเคลื่อนร่างกายของเราในทุกๆวัน ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองในทุกมื้ออาหารครับ ก่อนจะปิดรายการในวันนี้ ขอเรียนให้คุณผู้ฟังทราบว่า เนื้อหาในพอดแคสต์นี้จัดทำขึ้นเพื่อให้ข้อมูลและความรู้ทั่วไปเท่านั้น และหากมีข้อสงสัยหรือปัญหาด้านสุขภาพ ควรปรึกษาแพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์ทุกครั้งนะครับ หากคุณชื่นชอบพอดแคสต์นี้ อย่าลืมกดติดตามและแชร์ให้เพื่อนๆ หรือคนในครอบครัวคุณรักนะครับ เพราะการแบ่งปันความรู้เป็นสิ่งที่มีคุณค่าอย่างยิ่ง ขอบคุณที่รับฟังแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ